มีแฟนไทยใจเท้าช้างปีไม่เคยมีและความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีฝรั่งคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันสมาใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจองก็อย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลาละมาลาลิงติละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจันนี่จะลาจะลาจะลาจันนี่คืนนี้ โอเค เธอนะ
วงมาก่อนนะครับสาวฝรั่งคนนี้ โอ้โห เธอโซ สายสะโพกเนี่ยสุดยอด คนเต็มเลยนะครับตอนนี้ ยิ้มใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวมีความสุข ครับทุกคนมีความสุขนะครับเบิ่งครับ เต็มเลย วันนี้ที่ไชน่าทาวน์มาร์เก็ตนะครับก่อนสงกรานต์ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะครับบางร้านนะครับขายของจนได้ต่อแถว ครับพี่ๆ ต่อแถวเลยต่อแถวยกใหญ่ อาหารไทยต่างชาติต่อแถว เต็มเลยนะครับ มีแต่ต่างชาตินะครับขนาดดึกแล้ว ขายหลายอย่างเลยนะครับ จุดนี้เพิ่นเตรียมขายสงกรานต์พร้อม ไชน่าทาวน์มาร์เก็ต ร้านนี้เป็นร้านมาล่า
Travelling back with that in the suitcase.
บางวันนะครับพี่ๆน่าจะมีเวทีการแสดงอีกนะครับเห็นบ่เนี่ย โอ้นะครับ คนนั่งเต็มนะครับ เที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับประเทศไทย สุดยอด เที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะครับ ดึกแล้วนะครับ ยังมีการแสดงโชว์อีกที่หน้าเวที มีแต่ฝรั่งนะครับพี่ๆลูกค้า VIP นะครับที่ Chinatown Market เต็มหมดต่างชาติทั้งนั้นนะครับคล้ายๆแถว จ๊อดแฟร์พระราม 9นะครับ จุดแลนด์มาร์คที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ นี่แหละ การแสดงโชว์หน้าเวทีการโชว์มวยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มาเดินงาน Chinatown Market เฉลิมบุรีด้วยนะครับ พบกับพวกเรานะครับ ทีมงาน หมูกรอบแบนด์นะครับผม จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พวกเราคือวงดนตรีเล็กๆนะครับร่วมสมัยนะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและดนตรีไทยนะครับบรรเลงในเพลงจังหวะ ต่อไปนี้นะครับ จะนำเสนอ ในจังหวะ รำวงนะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ
ว้าวรำวงรำวง
มาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับ
Like other solid food.
จะอลังการขนาดไหนนะครับ
ตกละสนุกพิรมดูต่างลองชมรมรักทุกคนละประทักฝากไมตรีรำวงครานี้สุขีเดินรมเพลงบ้านเพลงปะเพลงปะละมาสุขใจเลยไทยเดินรมรักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า มา ร้องเพลงลำนำลายรำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกนักหนายังยวนวิญญา รมเพลงกลับพวกดาวประสงค์ต้องต่างต้องสุขและสนุกที่รมอยู่ต่างโลกชมรมรักทุกคนละประทักฝากไมตรีรำวงครานี้สุขีเดินรมเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้าละมาสุขใจเลยไทยเลยรมรักที่ชมอารมณ์เอ่ย มา รำร้องเพลงลำนำลายรำเฮ หาที่งามสนุกและสนุกสนานเย้ายวนวิญญา รมณ์ขึ้นพระพวงดาวพระสุขต้องตามต้องตกและก็ต้องพิรมอยู่ทางโลกจอกรวมรังทุกคนเราก็จากฝากไมตรีรำวงราณีสุขีรื่นรมเทมาเทมาเทมาแล้วมามาสุขใจเลยไทยรื่นรมรักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย รำรำรำมาที่มารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีนี่น่าไกลมาเถิดนะสามเชิญคนเดินที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครจะเจ้าคนใจสระบุรี มวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแดงก็ใส่เสื้อลายน้องขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทก็ดีก็รำโจทีแล้วก็นมมาเพรียววิหารแดงใจเดียวยืนหน้าเสียแล้วก็คอยคู่รำ คนรูปหล่อไม่ใจดำแข้งคอยลืมคำน้องแม่เลยจำหัวใจ น้องที่นั่นสุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆลำคนใจมาช่วยไว้มารำหน่อยสิ รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำมาสระบุรีคนดีนี่น่าไกลมาเถิดนะสามเชิญคนเนินที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครเจ้าคนใจสระบุรี มวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแดงก็ใส่เสื้อลายน้อยขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีก็รำจูจีกับหนุ่มเมืองเดียววิหารแดงใจเดียวยืนหน้าเสียวก็คอยคู่รำ น้อง รูปหล่อ ไม่ใจดำแข้งคอยลืมคำน้องแม่เลยจำหัวใจ น้องที่สุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆลำคนใจมาช่วยไว้มารำหน่อยสิ รำรำรำมาที่มารำ พี่รำวงสระบุรี คนดีนี่นะไกล บ้านเธอนะสามเชยคนเอ๋ยเมื่อไร รำผู้ไพรก็เจ้าฟ้าใจสระบุรี
ฝรั่งน้อยอดใจไม่ไหวนะครับ โอ๊ยนะครับ <chuckles> เฮ้ย มาเที่ยวเมืองไทยนะครับท่านก็ ฟ้อนเลยนะครับ ฟ้อนรำวงเลยนะครับ
มีแฟนไทยใจเท้าช้างปีไม่เคยมีและความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีฝรั่งคนนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจใครปองสาวไทยใจถึงขอจองก็อย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลาละมาลาลิงติละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจะนี่จะลาจะลาจะลาจะนี่คืนนี้ โอเค เธอนะ จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจใครปองสาวไทยใจถึงขอจองก็อย่าได้มองว่าไม่มีค่า
โอ้โฮ
ลาละมาลาลิติละเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา
ฝรั่งก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โฮ
จะละจะละจะละจันนี่ จะละจะละจะละจันนี่ คืนนี้ โอเคเถิดนะ
ไม่ธรรมดานะครับ น่าจะเป็นสาวรำวงมาก่อนนะครับ สาวฝรั่งคนนี้ โอ้โห เธอโชว์ส่ายสะโพกเนี่ยสุดยอด คนเต็มเลยนะครับตอนนี้ ยิ้มใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวมีความสุขครับ ทุกคนมีความสุขนะครับ เบิ่งครับ เต็มเลย
หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว หล่อจังละถึงยังอยากแซวว่าที่มีเมียแล้วก็เฮอก็เฮอ ก็คนอะไรน่าดู นี่ควงนี่คู่ไม่เคยไม่เคย ตอนละไม่มีเมียคุมละไปซุ่มอยู่ไหน ทำไมเพิ่งเจอ มาดแมนสังคมก่อนใคร ผิวพรรณออกไทย ถูกใจฉันเหลือเกิน เสียดายทำไมเพิ่งเจอ น่าจะเจอก่อนวันของตรีตา ลาลาลา
สาวฝรั่งนะครับ โอ้โห สุดยอด
หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว ถูกใจแล้วยังไงต้องแซวแล้วมีเมียแล้ว เอายา เอายา อย่าเสือกเอาทำแล้วไม่ไปยำภรรยา ใจแล้วไม่ใช่กันละมีจิตจะฟังมันธรรมดา ของดีถึงเป็นขาดแคลนแม้มีดังดวงแต่ดีมีราคา ของใครไม่เอาหรอกอา ถ้าเรื่องเมียผมจะพาไปวัดดวง ลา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 
ฝรั่งเต็มเลยนะครับพี่ๆ 3 ทุ่มแล้ว คนยังชื่นชอบสาวรำวงนะครับ
หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว หล่อจังละฉันยังอยากแซวละที่มีเมียแล้ว เอายา เอายา ทำแล้วเพียงไม่ถูกไม่เคยไม่เคย ตอนละไม่มีเมียคุมแล้วไปซุ่มอยู่ไหน ทำไมถึงเจอ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆ ครับ มารับชมส่ำนี้ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งกับการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ